เมื่อก่อนฉันนั้นรู้ดีว่าความ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่พระคำวันละ 5 นาที เพียง 5 นาทีต่อวัน แต่จะเป็นพระพรสำหรับท่านตลอดชีวิต ในช่วง 2 คลิปที่ผ่านมามีโอกาสได้พูดถึงบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัว วันนี้จะมาพูดถึงบทบาทของลูกในครอบครัวนะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 1 ผู้หญิงได้บอกว่าบุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้อง แน่นอนเลยครับ ในครอบครัวเมื่อมีคุณพ่อคุณแม่และลูก การที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบและเกิดผลเป็นพระพรนั้น ต้องมีข้อตกลงกัน ต้องมีกฎระเบียบในครอบครัว และวันนี้นะครับก็จะพูดถึง อย่างน้อย 3 ประการที่จะช่วยเราอยู่ในครอบครัวอย่าง มีความสุขและเป็นพระพร โดยวันนี้จะเป็นบทบาทของคุณลูกนะครับ บทบาทประการแรกก็คือเชื่อฟังบิดามารดา ในพระคัมภีร์เอเฟซัสนี้บอกว่าจงเชื่อฟังบิดามารดา ไม่ใช่เพียงเชื่อฟังคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อดุ แต่ต้องเชื่อฟังทั้งคุณพ่อและคุณแม่ และการเชื่อฟังนั้นต้องเริ่มต้นด้วยการเชื่อฟังในคำสอนของท่าน แน่นอนครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความรู้มากกว่าผู้ใหญ่ แต่จริงๆแล้วผู้ใหญ่ก็มีประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างมากกว่าเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยเมื่อผู้ใหญ่สอนอะไรนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องฟังและนำคำสอนเหล่านั้นมา ใส่ใจและให้เกียรติในคำสอนเหล่านั้น เพราะถ้าเราให้เกียรติในคำสอนเหล่านั้น โอกาสที่เราจะทำผิดพลาดก็มีน้อยลง นะครับ และประการที่2นะครับก็คือจงให้เกียรติบิดามารดา เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ในการที่เราจะอยู่ครอบครัวด้วยกันและเราจะอยู่กันแบบสงบสุขนะครับ ก็คือเราต้องให้เกียรติบิดามารดาอย่าคิดว่าเรารู้ทุกอย่างอุ้ยฉันมีอินเทอร์เน็ตพ่อแม่ของฉันไม่มีอินเทอร์เน็ตพ่อแม่ของฉันไม่เคยใช้ Google นะฉันใช้ Google ฉันใช้นู่นนี่นั่นเป็นจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มีประสบการณ์ที่มาจากชีวิตของท่าน และสิ่งที่สำคัญก็คือท่านเป็นผู้เลี้ยงดูแลเรานะครับ เราจึงจำเป็นที่ต้องให้เกียรติท่าน และอย่าคิดว่าเรารู้ดีทุกอย่าง อย่าหยาบคายต่อพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่ เสียงดังนะเราต้องเรียนรู้ที่จะสงบ และฟังท่าน แต่เมื่อพ่อแม่ใจเย็นลงแล้วหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่พยายามคุยดีกับเราเมื่อท่านรู้สึกตัวว่าท่านเอ็ดเรานะครับเราก็ต้องเปิดใจกว้างที่จะฟังและจะพูดคุยกับท่าน เพราะนั่นเป็นทางเดียวนะครับที่เราจะทำให้ครอบครัวของเราอยู่กันได้อย่าง สบายใจนะและประการที่3นะครับก็คือ ต้องกตัญญูบิดามารดา ตรงนี้มีคำว่าการกตัญญูดูแลพ่อแม่ไม่ใช่ภาระแต่เป็นหน้าที่ การที่เรามีหน้าที่ในการดูแลคุณพ่อคุณแม่นั้นเป็นสิ่งที่เราต้องขอบคุณพระเจ้า เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าให้เกียรติเราในการที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่การดูแลคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่หน้าที่การช่วยเหลือท่านไม่ใช่ภาระนะครับแต่เป็นหน้าที่ที่เราทั้งหลายต้องกระทำโดยเฉพาะเมื่อเราทั้งหลายเป็นคริสเตียนพระคัมภีร์ก็สอนอยู่หลายๆครั้งว่าให้เราเคารพบิดามารดาให้เกียรติบิดามารดาและดูแลท่านจนถึงวาระสุดท้ายนะครับการดูแลไม่ใช่การดูแลวันเดียวแต่เป็นการดูแลชั่วชีวิต เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์วันนี้ได้สรุปอย่างน้อย3ประการนะครับของการเป็นบุตรที่ดีของครอบครัวนะครับประการที่1คือเชื่อฟังบิดามารดา ประการที่2ให้เกียรติบิดามารดาของท่าน และประการที่3คือกตัญญูต่อบิดามารดาของท่าน นะครับหลังจากที่ได้ชมแล้วนะครับให้ท่านที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเราจะเป็นพระพรให้กับท่านต่ออื่นต่อไปนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดพรครับสวัสดีครับ